สวัสดีครับผมสัญชัยนะครับจากร้านจรรยาค้าไม้อยุธยานะฮะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป EP 2นะครับห่างจากคลิปแรกค่อนข้างหลายวันหน่อยนะครับต้องขออภัยนะครับพอดีผม ป่วยด้วยฮะเพิ่งจะฟื้นไข้นะครับ ก็กับบ้าน สไตล์ Nordic หลังนี้นะครับก็จะเป็นบ้าน Nordic ข้างโมเดิร์นนะครับ1ห้องโถง1ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับขนาดมันเนี่ย3เมตรครึ่งนะฮะคูณ7เมตรนะครับ ก็แบ่งได้3ห้องนะฮะตัวนี้ก็ใต้ถุนเนี่ยยกสูง60เซนนะฮะแต่ว่าผมทำการปิดใต้ถุนเอาไว้ให้นะครับแล้วก็ทำเป็นประตูช่องประตูเอาไว้เก็บของนะครับ ข้างล่างได้นะครับ บ้านหลังนี้นะครับก็จะ1โถง1นอน1น้ำแล้วเนี่ยมันยังมีดาดฟ้าด้วยแล้วก็ดาดฟ้าของผมข้างบนเนี่ยออกแบบมา จะนั่งเป็นแบบลักษณะโอเพนอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าในอนาคตจะไปต่อเติมนะฮะตั้งเสาทำหลังคา ทำเป็นห้องนอนข้างบนเนี่ยได้อีกเลยนะครับ สบายๆเลย บันได3ขั้นนะครับกว้างๆราคาหลังนี้ 280,000 นะครับ ห้องน้ำก็พร้อมสุขภัณฑ์เลยนะครับของ American Standard นะฮะ ห้องน้ำอันนี้จะขยับมาอยู่ ทางด้านใต้บันไดนะฮะอุปกรณ์มาตรฐาน มีให้หมดเลยนะฮะ ชักโครกอ่างล้างหน้านะครับกระจกฝักบัว มีสายสำหรับติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้แล้วนะครับมีพัดลมดูดอากาศมีมุ้งลวดอลูมิเนียมของผมพวกนี้เกรด พรีเมียมเลยนะครับเอาช่างมาตัดใส่หน้างานนะครับประกอบหน้างานเนี่ยอลูมิเนียมผม ดีมาก นะฮะพวกนี้อุปกรณ์ล็อกได้มาตรฐานนะครับแล้วก็ภายในผนังของตัวบ้านเนี่ยผมมีฉนวนเก็บเสียงกันความร้อนให้ด้วยนะครับ อันนี้มีประตูหลังนะครับเผื่อต่อเติมนะครับ เผื่อว่าลูกค้าอยากจะไปต่อเติมเอาเองนะครับผมทำบันไดไว้ให้นะครับ อันนี้จะเป็นห้องโถงนะครับปลั๊กไฟก็มีให้หลายจุดเหมือนเดิมนะครับระบบไฟดาวไลท์มีให้เสร็จเลยนะฮะมีตู้คอน sumer ให้นะครับเดี๋ยวจะปล่อยสายเมนเอาไว้ให้ เนี่ยฮะตอนนี้ก็ช่างกำลังเก็บงานนะ หลังนี้ลูกค้าเพิ่งมาจองด้วยนะฮะเพิ่งมาจองเมื่อวานเองยังไม่ทันจะทำ EP 2เลยนะฮะ แต่ก็อัปเดตให้ลูกค้าได้ดูด้วยเลยนะครับว่าอยากได้แบบนี้ก็สั่งผมทำได้ครับในราคา 280,000 บาทนี่หน้าต่างกลมนะครับเปิดได้1ข้างนะเป็นหน้าต่างไม้นะครับเป็นไม้เนื้อแข็ง พื้นลามิเนตนะครับฝาผนังของผมเนี่ยเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับพวกนี้ออกแบบมาสำหรับใช้งานภายนอกอยู่แล้วด้วยนะครับแต่ผมเอามาใช้ทำทั้งภายนอกและภายในนะครับพวกนี้ทนแดดทนฝนกันน้ำนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระเบื้องนะครับ เราปูเป็นกระเบื้องแท้เลย ก็ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนหน่อยนะครับ ช่างกำลังเก็บสี นะครับพวกนี้ใช้ สี loft ของ TOA นะฮะเป็นสีปูน loft ตัวพื้นเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเขานะครับคือเราใช้ของ TOA นะฮะทาน้ำยาเคลือบให้หนาเลยนะครับหนาพอสมควรเลยแต่ว่าเนื่องจากที่มันจะเนี่ยโดนแดดโดนฝนจัดๆนะฮะพอมันโดนจัดๆเนี่ยมันไม่กี่เดือนหรอกครับเดี๋ยวมันก็จะเริ่มลอกล่อนแต่ไม่ต้องกลัวนะครับมันจะรั่วลงบ้านนะฮะใต้นี้มีหลังคาอีกชั้นหนึ่ง โครงสร้างเหล็กที่ผมทำไว้ให้ข้างบนเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะฮะ single roof ในอนาคตมันลอกล่อนเนี่ยลูกค้า ปูกระเบื้องทับไปเลยครับจบตัดปัญหานะฮะ หรือจะให้ผมปูไปเลยก็เพิ่มค่าใช้จ่ายเดี๋ยวค่อยคุยกันได้นะครับหรือจะไปปูเองที่หลังก็ได้ปูหญ้าเทียมก็ได้ฮะ มันได้หลายอย่างนี่หลังคา single roof พวกนี้ของแท้นำเข้านะครับ แข็งแรงมาก เอาคนขึ้นไปเดินได้เลยนะ คลิปก่อนๆเนี่ยผมเคยลองขึ้นไปเดินดูแล้วนะปรากฏว่า พอดีระบบ ที่เราโพสต์คลิปลงไปนะในช่องทางมันขึ้นเตือนติดเหลืองให้มันอันตรายฮะก็เดี๋ยวคลิปจะโดนแบนซะนะครับ ก็สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อผมมาได้นะครับ ตาม เบอร์โทรนะฮะช่องทางติดต่อที่ขึ้นอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ